มาเจ้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวเจ๊าตวยกั๋น วันนี้กับข้าวหลายอย่างเลย ดู มีไข่ลูกเขย จิ้นปิ้งเจ้า ยำหน่อใส่น้ำปู๋ แล้วก็บ่ใส่เนาะ และอันนี้น้ำปู๋เจ้า ต๋ำตะวาละ นี่ อันนี้ทีเด็ดนี่ บ่าแคว้งคั่วเจ้านี่นะ แน่ อันนี้ดอกปูเลย ใผเกยหันดอกปูเลยของเจ้า มันจะเป๋นลักษณะแบบนี้เนาะ เวลาไปกิ๋นมันจะกิ๋นตรงนี้นะ เดี๋ยวเฮาจ้ำก่อน วันนี้น้ำอ้อยจะกิ๋นยำหน่อแบบบ่ใส่น้ำปู๋นะเจ้า เพราะว่าช่วงนี้อาก๋านบ่ค่อยดีนะ เลยบ่อยากกิ๋นน้ำปู๋เนาะ นี่ กับดอกปูเลย มันเป๋นท้องไพรเนาะ แล้วบ่าแคว้งคั่วหน่อยนะ เด้อ เด้อ บ่าแคว้งคั่วมัน เนาะ หอม เดี๋ยวเอาอัน จิ้นปิ้งเจ้า กุ้ยกับยำหน่อหื้อกำ นี่นะ แน่ เนาะ น้ำจิ้มไข่ลูกเขยกั๋นเนาะ ดู กับข้าววันนี้ลำกู้อย่างเลยเจ้า ชอบอย่างอี้มัน อื้อหือ ลำเจ้า กับหมูแข้ง ลำขนาด นี่ กับดอกปูเลยหน่อย เนี่ย ไปกิ๋นอย่างนี้ อันนี้ดอกมันเริ่มแก่แล้ว มันหอมมากิ๋น ก็เนาะ มาเจ้า มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นเน่อ กับข้าวของเฮานี่มีประมาณนี้เจ้า หลากหลายอย่าง ลำๆ ดูเหมือนเนาะ ขอตักกำใหญ่สักกำลอ เนาะ มาเจ้า มากิ๋นข้าวด้วยกั๋น